เรียกว่าตั้งแต่แพร่สุโขทัยน่านแล้วก็มาที่เชียงรายนี้นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างหนัก ก็จะเทียบกับปี ห้าสี่ นะฮะ ความรุนแรงนี่เท่ากับปี ห้าสี่ เลยครับปรากฏว่าเชียงรายนี่ถูกท่วมไป หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ไร่ มากกว่าที่สุโขทัยแล้วครับนะฮะ สุโขทัยกลายเป็นที่สองไปแล้วนะฮะ เพราะสุโขทัยนี่ เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับ
กรุงเทพมีความเสี่ยงไหมคะคุณชวลิตรอบนี้คะ
ก็มีความเสี่ยงสูงเลยครับ เดือนตุลาคมนะฮะ ระดับน้ำทะเลจะขึ้นสูงมากกว่านี้ ปีนี้มาเร็วนะ ปีนี้ เอ่อ กลางเดือนกันยายนก็เริ่มมีผลในการที่เรียกว่าทะลุทะลวงนะฮะ เห็นคันกั้นน้ำสองตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับ ทะลุไปแล้ว อย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ คาดว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็เต็มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีพายุเข้ามาก็เต็มแล้วนะครับ เชียงใหม่เองอ่างเก็บน้ำแม่งัดก็เต็มแน่นอนนะครับ คิดว่าสัปดาห์แรกของเดือนตุลาก็เต็มนะ ในส่วนของพิษณุโลกนะครับ แควน้อยก็เต็มแน่นอนนะครับ ต้นเดือนตุลาคมนี้เต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันละครับ ว่าถ้าหากว่าลานินญาแรงพัดพาเอาพายุเนี่ยเข้ามาถึง อ่า ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนี้ได้นะ
การบริหารจัดการหรือโครงสร้างพื้นฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ที่ดีขึ้นหรือเปล่าคะทำไมมันยังท่วมหนักทำไมยังบริหารจัดการได้ได้ช้าเรื่องของการรับมือหรือว่าการบริหารจัดการค่ะเราก็เคยผ่านปัญหานี้มาแล้วนะคะในแง่ของการบริหารจัดการหรือโครงสร้างพื้นฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ที่ดีขึ้นหรือเปล่าคะทำไมมันยังท่วมหนักทำไมยังบริหารจัดการได้ได้ช้าแม้ว่าเราเคยเจอสิ่งเหล่านี้มาแล้วค่ะคุณชวลิต
ครับ ในปี ห้าสี่ เราก็พบเจอสิ่งเหล่านี้ในระดับนี้มาแล้วนะครับ แต่ในส่วนอย่างเช่นของมาจากสุโขทัยก่อนนะฮะ ในส่วนสุโขทัยนี่ได้มีการก่อสร้าง เอ่อ เรียกว่าคลองนะ คลองที่จะผันน้ำไม่ให้ผ่านเมืองสุโขทัยนะฮะ ตั้งแต่หาดสะพานจันทร์นี่จะผันไปไว้ที่ลุ่มน้ำน่านได้นะครับ ก็ผันไปไว้ในระบบชลประทานของทางพิษณุโลกฝั่งตะวันตกนะครับ อันนั้นก็ช่วยช่วยผ่อนภาระลงไปได้ เรียกว่าหนักเป็นเบานะครับ อย่างไรก็ตามครับ เอ่อ คลองนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีก สาม ปีนะถึงจะสร้างเสร็จ เอ่อ เพิ่งสร้างไปได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาใช้งาน ก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่ตะกุกตะกักหลายส่วนก็อย่างหลายคนก็ให้ข่าวด้วยว่าคันคลองพัง คันคลองสร้างไม่เสร็จต่างหากนะครับ พอสร้างไม่เสร็จมันก็มีรูรั่วตรงนู้นตรงนี้ อันนั้นก็เป็นปัญหาอยู่นะครับ ในอนาคตอีกสามปีนะครับการผันน้ำที่ให้ผ่านตัวเมืองสุโขทัยให้อยู่ในอัตราไม่เกินห้าร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะเป็นไปได้แล้วครับเพราะว่าคลองผันน้ำนี่มีขนาดถึงห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับอันนั้นก็เพื่อคนสุโขทัยและคนพิจิตรนะครับก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะฮะ ถัดไปที่จังหวัดน่านนะจังหวัดน่านนี่ อุปกรณ์เครื่องมือก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมากๆถึงขนาดสองร้อยมิลลิเมตรเนี่ยครับก็จะมีน้ำท่วมจากท่าวังผาลงมาถึงอำเภอเมืองนะครับแต่ก็ขึ้นเร็วลงเร็วแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เอาไว้เก็บน้ำเพราะฉะนั้นคนอุตรดิตถ์พิษณุโลกก็ไม่ถูกน้ำท่วมนะครับที่ผ่านมาก็เป็นหลังนั้นนะฮะ คราวนี้มาที่เชียงรายนะฮะ มาที่เชียงรายว่ากันถึงแม่สายนะครับแม่สายที่พูดบอกว่าการน้ำท่วมครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วนี่นะครับเรา เนื่องจากว่าตัวลุ่มน้ำเป็นตัวใหญ่เลยนะฮะตัวใหญ่ก็หมายถึงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว ลุ่มน้ำที่จะรับน้ำฝนที่ตกนี่อยู่ในประเทศพม่านะครับ อยู่ในประเทศพม่าทางไทยเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เราก็ติดต่อนะอันนี้ผมเช็คมาจากสำนักสารสนเทศน้ำนะครับก็ ติดต่อไปนะเขาก็ตกลงนะฮะตกลงกันแล้วว่าจะเข้าไปให้เข้าไปติดตั้งสถานีตรวจวัด ทั้งฝนทั้งปริมาณน้ำนะครับแต่ปรากฏว่าเขาเขารบกันยังไม่เลิกนะฮะเขาก็เลื่อนเลื่อนไปเป็นปีหน้าแล้วถ้าหากรบไม่เลิกก็คงจะเลื่อนไปเป็นปีต่อไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่ เราก็จะไป เอ่อเรียกว่าหาข้อมูลมาเพื่อเตือนภัยล่วงหน้านานๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้เพราะฉะนั้น คนแม่สายก็ต้องเผชิญกับภาวะอย่างนี้อยู่นะฮะจนกว่าที่ว่าเขาเลิกรบกันแล้วจะไปติดตั้งสถานีให้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นได้มีเงินทุนช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเข้ามาศึกษาคราวนี้ก็ศึกษามาสิบกว่าปีแล้วครับว่าควรจะมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนื่องจากว่าพื้นที่แม่สายตอนบนนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเชิงเขาชายเขาที่เหมาะสมที่จะสร้างเขื่อนนะครับเขาก็เตรียมพร้อมนะมีการศึกษาร่วมกันระหว่าง ญี่ปุ่นไทยแล้วก็พม่านะครับโดยญี่ปุ่นนี่ก็ให้เงินสนับสนุนมาใช้ในการ ศึกษานะครับอันนี้ศึกษาแล้วเสร็จไปแล้วนะครับก็พร้อมที่เรียกว่าจะทำการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่สายตอนบนนะแม่สายตอนพม่าเลยครับไม่ใช่ตอนบนเลยตอนพม่าเพราะว่าเขาก็จะเอาน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรเขาจะเปิดพื้นที่ใหญ่ไปศึกษาเรื่องพืชพันธุ์ต่างๆว่าที่จะปลูกอย่างไรอย่างไรนี่ดูไว้หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขารบกันยังไม่เลิกก็เลยต้องรอคอยนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของแม่สายคราวนี้เราต้องมาดูตัวเราเองด้วยนะคนแม่สายเองลุกล้ำแม่น้ำแม่สายไปมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องขอคืนนะครับถ้าหากว่าเราคืนลำน้ำมานะลำน้ำเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเป็นอย่างไรขอคืนเหมือนเดิม เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกนะครับ เพราะว่าเราไปบุกรุกพื้นที่มากมายนะ เป็นระยะทางร่วม สองสาม กิโลเมตรเลยครับ อันนี้ก็เลยทำให้ตัวลำน้ำมันเล็กลง พอตัวลำน้ำเล็กลงเวลาน้ำมามาก เหมือนปี ห้าสี่ มันก็ยกตัวขึ้นสูงก็ไปท่วม ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินโดยเฉพาะในย่านธุรกิจตลาดอะไรต่างๆนี่ ไม่เฉพาะฝั่งเราฝั่งท่าขี้เหล็กก็เหมือนกันนะมีการลุกล้ำมาก แล้วก็เสียหายไปมากเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายรัฐบาลเอง ฝ่ายเอกชนที่ไปบุกรุกลำน้ำนะ ก็ต้องขอคืนพื้นที่นะครับ ในส่วนของความร่วมมือระหว่างประเทศ ญี่ปุ่นไทยพม่าก็ต้องดำเนินการต่อนะครับ ถ้าท้ายสุดเราลองมาดูล่าสุดนี้ของเชียงรายนะ ก็เป็นลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ เพราะว่าลุ่มน้ำที่รับน้ำฝนนี่มาจากพม่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นฝนตกมาก เนื่องจากพายุผ่านเข้าไปในประเทศพม่าเลยนะครับ ฝนตกมากเวลาไหลมาแม่อาย อันนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็รอที่จะติดตั้งสถานีตรวจวัดน้ำเพื่อจะเตือนภัยกันให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็มีการศึกษาแล้วนะ ก็มีที่ที่เหมาะสมที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งแห่งแต่ว่าใหญ่นะ อันนี้ใหญ่มากเลย ก็ ก็จะต้องร่วมมือกันนะ เป็นการศึกษาแล้วก็เหลือแต่งานออกแบบที่ต้องไปสำรวจเพิ่มเติมนะครับ อันนั้นถ้าหากว่าเราสร้างอ่างเก็บน้ำเราก็สามารถควบคุมน้ำที่มาจากพม่าได้นะ จะปล่อยมากปล่อยน้อย จะเอาไว้เป็นแก้มลิงบางส่วน มีการพร่องน้ำล่วงหน้าก่อนที่พายุยางิจะเข้าอะไรอย่างนี้นะ มันบริหารจัดการได้หมดเลยนะครับ อันนั้นก็หวังว่า เขาจะเลิกรบกันนะ จะได้ไปขอความร่วมมือต้องอาศัยประเทศที่สาม ประเทศญี่ปุ่นนะ ซึ่งเขาฐานะก็ดี แล้วก็เราเองบางทีเป็นเพื่อนบ้าน มีอะไรก็จะ สะดุดขากันเองบ้าง ก็ต้องเอา ประเทศที่สามมา มาช่วยในการพัฒนา โครงการสองโครงการนี้ครับ ก็เป็นโครงการแม่กก แล้วก็โครงการแม่สายครับ
ค่ะ แล้วคือถ้ามองทั้งประเทศนะคะ ปัญหาอุทกภัยดูเหมือนว่าเราเผชิญอยู่ซ้ำๆนะคะ จะมีรอบใหญ่ก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ความเสียหายมากกว่าล้านล้านนะคะ แล้วก็จมบาดาลไป หกสิบเก้า จังหวัดนะคะ ที่ถ้าจะแก้ไขแบบยั่งยืนนะคะ คุณชวลิตพอจะมีคำแนะนำไหมคะ ว่าเราจะป้องกันอย่างไร เพราะว่าดูนับวันแล้วเนี่ย เรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้วรุนแรงเนี่ย มันจะทำให้สภาพธรรมชาติผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า เอ่อ เรื่อง โลกร้อนนะฮะ โลกร้อนนี่อย่างน้อยที่สุดนะฮะ ที่มีวิจัยมายืนยันได้ก็คือว่าจะทำให้ฝนในประเทศไทยนะครับ มากขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ก็ยังรู้สึกว่าพอ พอจัดการได้นะ เพราะอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คิดว่าจัดการได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดฝนตกหนักเฉพาะที่ อย่างที่เราเห็นตอนนี้ครับมันไม่ได้ตกกระจายตัว หมายความว่ามีน้ำหนึ่งถังถ้ากระจายไปห้าจังหวัด ก็แบ่งเบากันไปนะ ภาระ เอ่อ เรียกว่าความหนักของฝนนะ ความ เอ่อ เข้มข้นของฝนก็จะไม่มาก แต่เดี๋ยวนี้ฝนขนาด สาม มร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ไปตกที่เชียงใหม่นะครับ ก็มีนะฮะ ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ไปตกที่เชียงรายก็มี โดยปกตินี่ภาคเหนือนะฮะ กับภาคอีสานเนี่ยครับ ฝนจะไม่ ไม่ ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แต่ที่เชียงใหม่เกิดมาแล้ว สอง ครั้งนะครับ ที่อำเภอแม่แตง หนึ่ง ครั้งตอนเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้ว เอ่อ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ ก็มีฝนตก สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ที่จอมทองอีกนะครับ อ้อ ปีนี้ สอง ครั้งแล้วนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ที่บึงกาฬก็ฝนตกขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้ววันนี้เองก็ตก หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าการตกตกเฉพาะที่นะ ก็ยังดีหน่อยเฉพาะที่เป็นจุดเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเฉพาะที่และในพื้นที่แค่พื้นที่เล็กอย่างกับ ที่ภูเก็ต น่าจะเห็นภาพเลย โอ้โห ที่ภูเก็ตก็ตก สามร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ใน แปด ชั่วโมง จริงๆก็ หก ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็ ก็ท่วมมากเลยนะฮะ อันนั้นก็ เอ่อ เราเองเราต้อง เรียกว่าต้องช่วยกันลดคาร์บอน ต้องช่วยกันลดการใช้พลังงานที่มาจาก เอ่อ พลังงานฟอสซิล ไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน ก็คือลดการใช้น้ำมัน ลดการใช้ไฟฟ้านี่แหละครับ เป็น เป็นสิ่งที่สำคัญต้องช่วยกันเป็นระยะยาวนะครับ คราวนี้ระยะกลางดีกว่านะ เรียกว่าระยะกลางนะครับ ในลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีนะครับ เอ่อ น้ำก็จะไหลเวลาฝนตกเนี่ยฮะ เดี๋ยวถ้าหากว่าเกิดมีพายุเข้าในช่วง เอ่อ ต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคมนี่ทางอีสานก็รับไปเต็มๆนะฮะ เรียกว่ารับ รับเต็มก็คือว่าฝนก็จะตกตั้งแต่อุบลราชธานีขึ้นไปถึงชัยภูมิน้ำก็จะไหลจากชัยภูมิมาสะสมถึงอุบลราชธานียังมีปัญหาอยู่การระบายน้ำลงแม่น้ำโขงนะครับ ที่จากอุบลราชธานีลงแม่น้ำโขงไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าน้ำโขงสูงนะครับ มันมี เอ่อพิบูลมังสาหารนี่มีแก่งสะพืออยู่นะครับ ความเป็นแก่งก็ทำให้มีการขวางน้ำเลยฮะ การขวางน้ำเนี่ยครับก็ได้มีการศึกษาออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าควรจะมีการขุดคลองผันนะฮะ ผันอ้อมเมืองอุบลราชธานีบางส่วนทำเป็นอุโมงค์เพื่อที่จะให้ลอดนะฮะ ลอดตัวแก่งสะพือ เอาน้ำไประบายลงท้ายน้ำเพื่อลงสู่แม่น้ำโขงได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ปรากฏว่า เอ่อยังไม่ได้มีการจัดสรรงบประมาณมานะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ เอ่อปีนี้ก็คงจะมีการท่วม ที่อุบลราชธานีนะครับ เหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ แต่จะท่วมนานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนนะ ว่าถ้าหากว่าเป็นฝนท้องถิ่นก็คงจะท่วมประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ แล้วถ้าหากว่ามีพายุเข้ามาอีกก็คงจะเสริมทำให้ท่วมนานเป็นสองเดือนขึ้นมาอีกนะครับ มาดูลุ่มน้ำเจ้าพระยาเราเองนะครับ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองสิ่งที่ได้พัฒนาไปในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมาหลังจากปี ห้าสี่ นะครับ ก็มีการสร้างแก้มลิงขึ้นมาอีก สิบ แห่ง แก้มลิง สิบ แห่งนี่มีขนาดเรียกว่า หนึ่งพั พันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะเดือนกันยาเขาเร่งแล้วเดี๋ยวเดือนตุลาวันที่หนึ่งเป็นต้นไปสามารถใช้เป็นแก้มลิงปล่อยน้ำเข้าไปเก็บได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรครับอันนี้ก็ ใหญ่กว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีเพิ่มจากปีห้าสี่นะครับนอกจากนั้นคลองระบายน้ำบางบานบางไทรก็จะทำให้เราก็คงได้ยินชื่อนะครับเวลาปล่อยน้ำลงมาเกินเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะก็ตามคลองผงเพงตามแม่น้ำน้อย บางตำบลของเสนาและบางบานก็จะถูกท่วมนะตอนนี้การก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วแล้วใช้งานนะใช้งานมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วน้ำน้อยนะครับก็สามารถใช้งานในการที่จะระบายน้ำจากบางบานนะลงมาที่บางไทรก็ทำให้ตัวบางบานเองตัวบ้านป้อมตัวเมืองเกาะเมืองอยุธยานี่มีระดับน้ำลดลงนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่อุปกรณ์เครื่องมือที่มีเพิ่มนะครับอย่างไรก็ตามครับ มันมีความจำเป็นนะที่จะต้องเอาน้ำจากชัยนาทนะครับอย่างตอนเนี้ยหลายคนก็คิดถึงเลยว่าโอ้โหมาถึงสุโขทัยจากแพร่มาถึงสุโขทัยท่วมหนักขนาดปีห้าสี่เลยเพราะฉะนั้นถัดมาลงมาพิจิตรก็จะท่วมหนักเออมันยังไม่ใช่เพราะว่ากรมชลประทานได้พร่องน้ำไว้ก่อนแล้วนะครับคราวนี้ถ้าหากว่าสภาวะที่เรียกว่าถ้าฝนตกใต้เขื่อนเต็มพื้นที่เหมือนกับปีห้าสี่นะครับสิ่งที่เรามีแก้มลิงก็ยังไม่เพียงพอนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรยังไม่เพียงพอเราจะต้องมีการระบายน้ำอย่างรวดเร็วนะจากชัยนาทมาที่ลพบุรีนะครับ มาที่ปทุมธานีแล้วก็ลงไปที่ปากน้ำสมุทรปราการนะอันนั้นก็เรียกว่า คลอง คลองระบายน้ำชัยนาทอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ
ชัยนาทอ่าวไทยนี่ เอ่อก็มีการออกแบบไปแล้วเป็นส่วนๆนะมีการก่อสร้างขยายไปแล้วเป็นส่วนๆอันนี้งบประมาณก็ยังได้ไม่เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้มีการทุ่มงบประมาณให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเอ่อ
อืม
เอ่อ ถ้าหากว่าน้ำมาใหญ่แบบผืนกว้างแบบสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะตอนนี้ปีนี้ผืนมันไม่ได้กว้างแบบนั้นนะครับอาจจะท่วมที่บางไทรบางบานเอ่อจะท่วมที่เสนาผักไห่แม่น้ำน้อยอะไรก็ตามมันไม่ได้มากมายเหมือนกับปีห้าสี่นะไม่ได้แผ่
กรุงเทพมีความเสี่ยงไหม
ฮะเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามไอการก่อสร้างคลองนี่ใช้เวลาอีกเป็นเจ็ดปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่จัดสรรงบประมาณมาให้เต็มที่ก็
ค่ะ
ก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องมือไม่พร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะกรุงเทพมีความเสี่ยงไหมคะคุณชวลิตรอบนี้ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงสูงเลยครับเดือนตุลาคมนะฮะระดับน้ำทะเล จะขึ้นสูงมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับยังไม่ได้เกี่ยวกับโลกร้อนเลยนะฮะโลกร้อนนี่อีกยี่สิบหกปีข้างหน้าระดับน้ำทะเลจะหนุนสูงกว่านี้อีกเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร อันนี้ไม่ต้องเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแล้วครับทุกวันที่อยู่กับตัวน้ำทะเลนี้นะครับตอนนี้คนที่อยู่ที่ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไม่ว่าจะเป็นปทุมนนท์กรุงเทพนะมันขึ้นไป จะมีน้ำขึ้นน้ำลงทุกวันวันละสองเวลานะอันนี้ก็เป็นผลแล้วครับว่าน้ำทะเลหนุนสูงนะครับน้ำทะเลหนุนสูงในเดือนตุลาคมแต่ปีนี้มาเร็วนะปีนี้เนี่ยครับ กลางเดือนกันยายนก็เริ่มมีผลในการที่ เรียกว่าทะลุทะลวงนะเห็น คันกั้นน้ำสองตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับทะลุไปแล้วหนึ่งจุดที่ที่ หลายแห่งนะครับหลายแห่งก็ต้องระมัดระวังฮะต้องดูแลให้ดีครับเพราะว่าในเดือนตุลาคม น้ำทะเลจะหนุนสูงมากกว่านี้อีกครับแล้วในอีกยี่สิบหกปีข้างหน้าหนุนสูงมากกว่านี้อีก เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเพราะฉะนั้นความพร้อมนะจะต้องเตรียมการนะ ลดความเสี่ยงตรงนี้ลงให้ได้ทั้งพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงนี้ครับ